ถือว่าเป็นข่าวดีครับ เพราะว่าวันนี้พรรค Republican และพรรค Democrats ก็นัดที่จะเจอกันตอนเวลา สองโมงครึ่งช่วงบ่ายที่วอชิงตันดีซีเพื่อจะปรึกษาหารือและต่อรองเจรจากันเรื่อง stimulus package ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ติดตามชมครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ ในรายการอัปเดตกับเดชยามทิพย์
ก็ต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับที่หายไปนานเพราะว่ามีเพื่อนๆ คนที่รู้จักอีกเยอะเลยที่ตกงานและไม่มีเงินที่จะพยุงชีวิตครอบครัวเขาต่อ แล้วหลายคนต้องย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ย้ายออกจากบ้าน เนื่องจากถูกขับไล่เพราะรัฐบาลไม่ออก eviction moratorium มาสักทีหรือจะเป็น rental assistance ก็ไม่ถึงมือครับ เจ้าของบ้านเจ้าของอพาร์ตเมนต์ landlord ต่างๆ เขาก็มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของใครแล้วครับ ก็ต้องไปโทษที่รัฐบาลนะครับ ที่มัวแต่ทะเลาะกันเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น เอาละครับ ก็ถ้าท่านเกิดไปพบคนที่ยากไร้ หรือเขาไม่มีโอกาสเหมือนกับท่าน ท่านยื่นมือช่วยได้ ช่วยเถอะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนไทยคนลาว คนเอเชีย หรือจะเป็นคนเชื้อชาติ สายพันธุ์ สีผิวอะไร ยื่นมือไปได้บุญทุกครั้งครับ คราวนี้มาพูดกันเรื่องของความคืบหน้าของ stimulus package ครับ เป็นข่าวดีมั้ง เพราะว่าณขณะที่ผมกำลังทำรายการให้ผู้ชมผู้ฟังนี้ ที่วอชิงตันดีซีเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีครับ เพราะคุณแนนซี่ เพโลซีและคุณสตีฟ เมโนชินและก็อีกคณะหลายๆ คณะเลยครับ ทาง Republican และ Democrats กำลังเข้าประชุมกันตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งครับเพื่อจะหาทางออก เพื่อจะหารือ เพื่อจะเจรจาต่อรองว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนชาวอเมริกันนั้น จะเป็นอย่างไร และเราควรจะต้องทำอย่างไร ผมมั่นใจนะครับว่าการพบกันครั้งนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่าย Republicans และ Democrats เหนื่อยล้ากันทั้งคู่ครับ จึงเชื่อได้ว่าจะมีผลดีออกมา ไม่ว่าจะเป็น skinny bill ผมไม่อธิบายนะครับ เพราะท่านคงฟังมาแล้วว่า skinny bill นั้นคืออะไร หรือจะเป็น stand alone bill stand alone bill ก็คือว่าเขายุติกันในเรื่องของ stimulus payment สำหรับผู้ใหญ่ผู้ที่ทำงานและยื่นภาษีเมื่อปี สองพันสิบเก้า นั้น จะต้องได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญต่อคนสำหรับรายได้ที่จำกัดด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเมื่อ ยินยอมและตกลงในเงื่อนไขนี้ทั้งสองฝ่ายแล้วก็น่าจะออก stand alone bill มาสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนี้ และก็ควรจะต้องออก unemployment benefit payment ออกมาไม่ว่าจะเป็น สี่ร้อย หรือ หกร้อย เหรียญ แต่ผมเชื่อว่าจะออกมาที่ หกร้อย เหรียญ เป็นการชั่วคราวเพื่อเยียวยาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป negotiate ใหม่ อันนี้ผมถือว่าคือ stand alone bill ก็ขอให้สิ่งที่ผมปรารถนา สิ่งที่หลายๆท่านปรารถนานั้นเป็นจริงขึ้นมาในเย็นนี้นะครับ ณ ขณะที่ท่านกำลังชมและฟังรายการของผมอยู่นี้ เขากำลังต่อรองกันครับ การต่อรองครั้งนี้มีผลกระทบต่อประชาชนในอเมริกา มากมายเลยครับ และมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้วยทั้งด้านบวกและด้านลบ ผมจะพยายามนำข่าวสารมาเผยแพร่กับท่านนะครับ แต่ก็ต้องกราบขออภัยสำหรับแฟนๆรายการของผมและผู้ที่ subscribe ซึ่งไม่ได้เห็นผมมาส่งข่าวคราวกัน ก็เพราะว่าต้องยื่นมือไปช่วยคนที่เขาต้องออกจากบ้าน ต้องย้ายไปอยู่ข้างถนน เอาลูกไปด้วย ไม่รู้จะพูดยังไงครับ เห็นทุกครั้งน้ำตาก็ไหลลำพังทุนทรัพย์ของผมก็ไม่สามารถช่วยได้ทุกคนนะครับ ผมช่วยหมดฮะคนไทย คนลาว คนเขมร คนเวียดนาม คนลาติโน เม็กซิกัน คนอเมริกัน white blacks ถ้าเรารู้ว่าเขาลำบาก เราก็จะพยายามรวบรวมเพื่อนๆ รวบรวมเงิน รวบรวมสิ่งของที่จำเป็นสำหรับเขาไปช่วยเหลือ ทุกวันนี้ก็ยังช่วยเหลืออยู่ครับ ไม่ทราบจะทำยังไง ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปในทางที่ดี โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนสำหรับเด็กเล็ก ๆ มองตาเขาแล้วเขาใสซื่อครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการบางท่านนะครับ ก็ฟังผมอย่างนี้แล้วก็อาจจะอุ้ยแหมเสแสร้งทำเป็นคนดี คือการที่ไปช่วยคนของผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าผมเป็นคนดีนะครับ ผมมีด้านไม่ดีเยอะเหมือนกัน จะบอกว่าเลวมันก็จะเกินไปนะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านยื่นมือเข้าไปช่วยครับ ยื่นมือเข้าไปการแสดงเจตนาหรือการเข้าไปช่วยจริง ๆ หรือการจะส่งปัจจัยอะไรก็ตามไปช่วย ท่านได้บุญทั้งนั้นแหละครับ และขอให้ท่านได้บุญและให้บุญนั้นมาเสริมบารมีท่าน ให้ท่านและครอบครัวของท่านมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น กลายเป็นรายการเทศนาธรรมไปแล้วเนาะ เอาไว้เดี๋ยวเขาคุยกันจบยังไงที่วอชิงตันดีซีผมจะมาสื่อสารให้ท่านฟังนะครับว่ามีข่าวดีอะไรที่ท่านจะได้เฮบ้าง ตอนนี้โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ